โอ้ปิดหน้าปิดตาหมดละ
<laughs> จะ
ลุงแก้ว
ครับ
วันนี้มาทำไมเนี่ย
มาบริจาคของครับ
จากสิ่งของเนาะ
ครับ
ลุงแก้วอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ55ครับ
ตามองเห็นไหมครับเนี่ย
ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นเลยนะลุงแก้วอยู่ที่
ครับ พระหมู่หนึ่งครับ
พบพระหมู่หนึ่ง
ครับ
สายตาเสียตั้งแต่นานมาแล้วเนาะ
อายุ3 ขวบ
มองไม่เห็นเลย
ครับ
วันนี้มา
ครับ
มอบสิ่งของมีไข่มีน้ำมันมีข้าวสาร
มีข้าว ครับมีปลากระป๋อง
ให้กับพี่น้องประชาชน บ้านวะเล่
ใช่ครับ
โดยผ่านท่านนายอำเภอพบพระ
ครับ
ของเรา นะครับลุงแก้วฝากอะไรถึง พี่น้องวะเล่บ้าง พูดเลยครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนนะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเรา นึกไม่ถึงที่ผ่านมาเราเคยได้ยินแต่อำเภออื่นๆ ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราในอำเภอของเรา ทุกคนก็ต้อง ที่ผ่านมาทุกคนก็ระวังตัวกันอยู่แล้วล่ะ ระวังบ้าง คือ ระวังบ้างไม่ระวังบ้างแต่ตอนนี้มันต้องระวังให้หนักอะ เพราะว่ามันเป็นภัยเงียบไง
เงียบนะ
ครับใช่เราสู้กับภัยที่ว่าไม่เห็นตัวไง ครับขอให้ น้องชาววาเล่ทุกคนต้อง เราจะท้อแท้ไม่ได้นะเพราะว่า โอกาสรักษามันมีอยู่โอกาสรักษามีอยู่
สู้ต่อไปใช่ไหมลุงแก้ว
ครับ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 โอกาสรักษามีอยู่
ครับนี่คือลุงแก้วนะครับ พิการทางสายตาคน ตำบลรวมไทย และตำบลพบพระ
ครับครับ
อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับมามอบสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ ขายลอตเตอรี่อยู่ธกสไง
บ้านวะเล่โดยผ่านท่านนายอำเภอพบพระเนาะ
ครับ ผมไม่ได้ที่มาก่อนผมว่าเคยไปขายลอตเตอรี่ตรงนั้น
โอ้ขอบคุณมากครับที่ยัง เป็นห่วงพวกเราด้วยเนาะแล้วเป็นไงบ้างฮะการเป็นอยู่ของ คุณลุง
มันก็ เราพูดง่ายว่ามัน ทุกวันนี้มันก็ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอยู่
อ่า
ตอนนี้ว่าเดือนละ800 บาท
อยู่บ้านไหนกัน
อยู่หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่ง
อยู่หมู่หนึ่งซอย2
ตำบล
ตำบลพบพระครับ
อ๋อตำบลพบพระเนาะ
บ้านเลขที่ 112ได้รับเบี้ยยังชีพของคนพิการเลย
แล้วได้เงินสงเคราะห์อะไรบ้างไหม เหรอวันนี้เอาอะไรมาบริจาคครับ
มีข้าวสารมีไข่มีปลากระป๋องมีเครื่องยังชีพ
โอ้ผมขอบคุณแทนพี่น้องว่าเหล่เราเนาะแล้วก็รวมถึงตำบลอีกสองตำบลด้วยเนาะเดี๋ยวจะเอาของพวกเนี้ยที่คุณลุงไปมอบมาให้เนี่ยจะเอาไปให้ถึงมือพวกเขานะครับเขาจะได้อยู่ช่วยกันตรงนี้นะครับ
ส่งของบริจาคของ
ขอบคุณอย่างสูงเลย
ครับผม
นะครับ
แค่ผ่านประกาศเมื่อเช้าเนี่ย
เออยังดีตัวเองก็
ครับ
ลำบากแต่ก็ยังเป็นห่วงพี่น้องเราเนาะ
ครับ
ผมอยากให้หลายๆคนเห็นคุณลุงเป็นแบบนี้แล้วก็คนอื่นเขา ทำแบบอย่างตามเนี่ยเพราะว่า
หมายว่าผมจะพิการแต่ว่าทุกวันนี้เรา อยู่นอกสังคมมานะ
ครับ
อย่างผมได้ขายลอตเตอรี่อยู่ที่ธกส มาหลายปีแล้วทุกคนคนมาเรียกเขาก็รู้จักผมหมดทุกคนแหละชื่อลุงแก้ว
เหรอ
ครับวันนี้ขายลอตเตอรี่ทุกคนรู้จักหมดเลย
ครับ
ก็ขายลอตเตอรี่อยู่ที่ธกสเนี่ย นี่ก็ติดแผงไว้ตรงนั้นก่อน
ขออนุญาตผลบุญนี้ได้ดลบันดาลให้คุณลุงมีชีวิตสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณอย่างสูงผมขอบคุณแทนพี่น้องว่าเหล่แล้วก็พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> ผมในอำเภอพบพระ ขอบคุณมากขอบคุณมากมาดีจัง นี่เดี๋ยวผมจะมา